มาชมวิธีการอัดกรอบพระร่วงรางปืน ของวัดดอยสุเทพ กับกรอบทองไมครอน ใบนี้นะครับ เรามาชมกันเลยครับ เริ่มแรก ให้ใช้คัตเตอร์แงะตรงใต้หูกรอบตรงนี้นะครับ เมื่อแยกออกมาเป็นสองฟากแล้ว ให้สังเกตว่าฟากที่มีฝาชั้นเดียวเนี่ยเป็นขอบชั้นเดียวเนี่ยเป็นฝาครอบเราจะไม่ใช้อัดนะครับ เราจะใช้ส่วนที่เป็นสองชั้นนี่อัด เริ่มแรกให้นำพระมาเทียบดูก่อนนะครับ นำพระมาวัดดูก่อนว่าต้องใช้ยางเบอร์ไหนในการอัด ให้เรากะประมาณเอานะครับ ระหว่างองค์พระกับขอบกรอบเนี่ยว่าหนาหรือบาง องค์นี้น่าจะใช้ยางเบอร์บางครับ เดี๋ยวไปหายางเบอร์บางมาพันครับ เริ่มแรกให้เราพันจากส่วนด้านบนนี้ก่อนนะครับ ตรงจุดแหลมนี้ เริ่มพันตรงจุดนี้แล้วก็ใช้หัวแม่มือทางด้านซ้ายกดไว้ แล้วก็พันมาให้เข้ามุมไม่ดีนะครับ พันมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ พันมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ กดไว้เรื่อยๆ เสร็จแล้วพอมาถึงจุดสิ้นสุด ให้เราใช้หัวแม่มือทางซ้ายดันยางฝั่งนี้ไว้ให้แน่นนะครับ แล้ว ฟากนี้ก็จับไว้ทั้งยางทั้งกรอบ แล้วเราก็ตัดส่วนที่เหลือทิ้งไปนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ยัดลงไป ถ้าเราพันยางถูกต้องนะครับ มันจะแน่นนะครับ ไม่หลุด เห็นไหมครับ จะไม่หลุดออกมา เสร็จแล้วเราให้นำ พระร่วงรางปืน ของวัดดอยสุเทพเนี่ยนะครับ มาหายหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ใส่ ส่วนหัวส่วนเศียรของท่านลงไปก่อน แล้วก็ ค่อยๆดันส่วนล่างส่วนฐานขององค์พระลงไป กรอบทองไมครอนเนี่ยเวลาใส่เราต้องหงายหน้านะครับ เพราะว่าซุ้มจะอยู่ฟากหน้า เนี่ยนะครับ เมื่อเราดันลงไปได้นิดหน่อยแล้ว ก็ทำการตัดยางที่เหลือออก ยางส่วนที่เหลือเนี่ยตัดออกนะครับ พยายามตัดให้เสมอกับขอบของกรอบมากที่สุดนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่เสมอเวลาเรานำฝามาครอบเนี่ยมันจะดันฝา ทำให้เวลาเราครอบแล้วมันจะปิดไม่สนิทครับ น้ำมันจะเข้า เห็นไหมครับ เวลาผมตัดเสมอนะครับ แล้วเราก็มาสังเกตองค์พระ ถ้าองค์พระลึกลงไปมาก เราก็ใช้คัตเตอร์แงะขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ ลองสังเกตทางซ้ายมือขวามือเนี่ยจะมีช่องว่างอยู่ มันจะไม่พอดีเห็นไหมครับ จะมีช่องว่างอยู่ ให้เราใช้กระดาษแข็งๆ เป็นกระดาษอะไรก็ได้ครับ กระดาษแบบนี้ครับ ตัดออกมาสักส่วนหนึ่ง แล้วก็เสียบลงไป เสียบลงไประหว่างช่องว่างนี้นะครับ เสียบลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดออก แล้วก็ตัดออกนะครับ พอได้แล้วเราก็ตัดส่วนที่เหลือทิ้งไป แบบนี้นะครับ ฟากนี้ก็เหมือนกันครับ เราก็เสียบลงไป เสียบลงไปอย่างนี้นะครับ ตัดส่วนที่เหลือทิ้งไป แล้วก็ยัดลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัดออก ถ้าเห็นว่ายังมีช่องอยู่เราก็เสียบลงไปอีกครับ เสียบจนกว่าจะไม่มีช่องให้เห็นนะครับ นะครับ เสียบลงไปได้แล้วนะครับ ฟากนี้ก็เหมือนกันครับ เสียบลงไปอีกครับ ได้แล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดยางออก ตัด กระดาษส่วนที่เหลือออกนะครับ เมื่อเห็นว่าได้ที่แล้ว ไม่มีช่องอะไรแล้วนะครับเราก็นำฝาอีกด้านหนึ่งมาครอบ มันจะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับกับมีรูอยู่ตรงนี้เราต้องครอบให้เข้ากันนะครับ เนี่ยครับ พอครอบได้ที่ก็กดลงไป ทุกอย่างก็เรียบร้อยเห็นไหมครับถ้าอัดถูกต้องเนี่ยแทบจะไม่เห็นร่องของกรอบเลยนะครับเห็นไหมครับ เราก็ไม่เห็นส่วนที่เราอัดด้วยทั้งยางทั้งกระดาษนี่เราก็จะมองไม่เห็นแค่นี้ก็เรียบร้อยครับ